การหาจำนวนสมาชิกของเซต2เซตด้วยวิธีการแผนภาพเวนออยเลอร์ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอเค อันนี้เป็นลักษณะของ โจทย์นะที่มีสมาชิกมาให้นะครับนะเขาให้จำนวนสมาชิกของอะไรครับของเอกภพสัมพัทธ์มานะครับนะตัวนี้นะฮะเอกภพสัมพัทธ์สมมติว่าเราก็เขียนไปครับ ในแผนภาพเวนออยเลอร์เราก็ลองเขียนเลยนะครับก็เป็น50อันนี้เราจะไม่ใช้สูตรนะครับในการทำนะฮะ A เราคืออะไร A เราคือ30 B เราคืออะไร B เราคือ25นะครับอันนี้คือ intersection ใช่ไหม intersect แปลว่าซ้ำกัน A กับ B ซ้ำกันตรงไหนซ้ำกันตรงนี้เล็กๆนะฮะ เดี๋ยวหาบริเวณต่างๆที่โจทย์ ที่ยังไม่ให้มานะครับเช่นตรงนี้ครับ ก้อนนี้วงนี้คือ A คือ30ใช่ไหมแต่เอาไปแล้วอะไรครับเอาไปแล้ว10ตรงนี้ก็จะเหลืออะไรครับเหลือ20ต่อมา B ทั้งหมดนี่คือ25เอาไปแล้วเท่าไหร่ครับเอาไปแล้ว10แสดงว่าที่ว่างก็จะเหลืออะไรครับเหลือ15ไป เดี๋ยวหาที่ว่างข้างนอกนะข้างนอกนะข้างนอกทั้งหมดรวมกันเท่าไหร่เนี่ยอันนี้มี30ใช่ไหม30บวกอีก15ได้45ข้างนอกนี้ก็คือเอา50ลบกับข้างในก็คือ45คำตอบคือเลข5ไปนะครับข้างนอกนะ จากนั้นเราก็มาดูว่าเฮ้ยโจทย์ถามอะไรบ้างนะโจทย์ถามอะไร A ลบ B A ลบ B ก็คือเอาแต่ A นะไม่เอา B เอา A แต่ไม่เอา B นี่เอา A แต่ไม่เอา B นะเอาตัด B ออกอ้าวเหลืออะไรฮะเหลือ20ตรงนี้เรียกว่า A ลบ B B ลบ A คืออะไรเอาเฉพาะ B แต่ไม่เอา A เอาเฉพาะ B แต่ตัด A ทิ้งแต่ตัด A ทิ้งก็เหลืออะไรฮะเหลือ15ไป A union B รวมมาเลยครับ3อันนี้ A กับ B รวมกันหมดเลยเหมามาเลยครับก็มี20มี10 15นะบวกกันก็เลยกลายเป็นอะไรฮะ45ไปนะครับ คราวนี้ A complement A complement คือไม่เอา A นะครับ ไม่เอาเซต A ก็ปิดเซต A ทิ้งปึ้ง เหลือใครบ้างล่ะเหลือ15กับเหลือ5บวกกันซะ เหลือ5กับ15บวกกันก็เลยตอบอะไรครับ20ไป สุดท้ายหา B complement ไม่เอา B ไม่เอาเซต B นะฮะเซต B ก็ปิด B ทิ้งนะก็เหลืออะไรครับเหลือ20ก็เหลืออะไรครับเหลือ5นั่นเองนะครับ ก็เหลือ20บวกกับเลข5แค่นั้นเองครับนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ25นั่นเองโอเค